เป็นเวลาสำคัญที่ทำให้ท่านผู้ชมเห็นนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่หนูได้ทำให้ครอบครัวของหนูนะได้สมบูรณ์ขึ้นก็คือการแกะเจ้าหอยหมูเนี่ยนะอ้าวทำสิ่งนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นอีกหนึ่งครั้ง แกะใช่ไหมเขาเรียกแกะใช่ไหม
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็ต้องแกะอะไรบ้างล่ะ
เอาไส้
ไส้ ออก
แล้วก็เส้นเมาแล้วก็ปาก
เส้นเมาอีกเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งก็ใช้หลายขั้นตอนด้วยเนาะเอากี่ตัวดีห้าตัวได้ไหมหนึ่งนาทีห้าตัวคุณพ่อห้าตัวหนึ่งนาทีก็จะทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ห้าตัวยากหรือง่าย
ก็พอพอทำได้
พอได้ใช่ไหมห้าตัวหกตัวแล้วกัน สิบวินาที เออหรือจะเอาเจ็ดอ่ะคุณพ่อจะเอาเท่าไหร่หรือเอาแปด
เขาก็พอ
พอแล้ว
ครับ
ยากที่สุดคือตอนไหนลูก
ตอนแคะตัว
แค่ตัวอันแรกเลยเหรอ
ค่ะ
เพิ่มได้ไหมสิบได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำไมเขาไม่ยอมแพ้คุณพ่อเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กไหม
ครับ
หนูเป็นอย่างนี้เหมือนใครเนี่ย
พ่อค่ะ
โอ้โห สิบตัวหกสิบวินาทีตัวหนึ่งประมาณหกวิท่านผู้ชมลองนับหกวิหลายขั้นตอนมาก พ่ออวยพรหน่อยส่งพลังหน่อยให้ทำให้ได้
สู้เขาลูก
น้องสาวส่งพลังอะไรดี
สู้สู้
ตอบพ่อว่าอะไรคะ
สู้
แม่นับถือหัวใจของน้องมาม่าจริงๆเลยครับต้องแกะหอยหมูถึงสิบตัวในเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเป็นโจทย์ที่ท้าทายสุดๆครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยน้องมาม่าให้ทำสำเร็จแล้วก็ได้บ้านกลับไปตามที่ฝันด้วยนะครับ
หนึ่งนาทีนะฮะสิบตัวตัวละหกวิเท่านั้นนะฮะพร้อมไปแล้วครับ นะต้องระวังนะฮะมือควักอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายๆโอ้นี่ใช้ควักเอาหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องบริหารขั้นตอนต่างๆอย่างไรเอานี่นะมีการเปลี่ยนไปด้วยนะฮะเพราะว่าจังหวะมันจะขาดอ่านี่มีมีมีได้แล้วมีเขี่ยต่อนะใครไม่เป็นนี่ขาดเลยนะครับไปเท่าไหร่แล้วนะโอ้โหแล้วไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ในขั้นไหนผมนับได้หกไม่ง่ายนะครับไปเจ็ด ยังไม่เสร็จนะอีกหลายขั้นตอนนะครับควักออกมาแล้วมีควานมีหมุนนี่ไม่ง่ายนะครับเก้ายังไม่สิบเลยนะฮะแล้วยังมีขั้นตอนอื่นอีก โอ้โหไปเรื่อยๆระวังนะครับ
เหลือเวลาแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นครับแต่ยังไม่ได้เอาเส้นเมากับปากของหอยออกถึงสิบตัวด้วยกันอื้อหือจะทันไหมล่ะครับเนี่ย
ตัวที่หนึ่งมาครับโอ้ยเสียวให้ระวังมือนะลูกนะแล้วเส้นเมาด้วยนะแล้วเส้นเมาด้วยแล้วมีเล่นมีหลุดมีทุกอย่างเลยนะครับไปครับตัวที่สามเองนะครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับมาครับแต่ว่าคล่องแคล่วดีขึ้นตัวที่สี่แล้วครับนะฮะเหลืออีกตั้งหกนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกครึ่งทางครับนะฮะครับสามตัวสุดท้ายไปครับสองตัวอีกสองตัว อีกสองตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ยังไงตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายได้ไหมป๊อกหยุดเวลา โอ้ยเกิดอะไรขึ้นมันมีหลุดมันมีกระเด็น
มันลื่นค่ะ
นั่นไปนู่นด้วยนะฮะนะไม่เป็นไรนะเพราะวันนี้เราเพื่อจะมาจับเวลาว่าเด็กคนนี้สู้สุดๆเลยคุณพ่อตื่นเต้นไหม
ลื่นค่ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหมหนูเป็นไงคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะคุณครูเป็นไงคะ
ลุ้นค่ะ
เนอะอืมตอนนี้ในใจเป็นไงคิดอะไรอยู่คะ
ต้องเอาของไปให้ที่บ้าน
เอาให้ได้นะต้องมีบ้านของเราให้ได้นะต้องออกจากใต้สะพานให้ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคหนึ่งนาทีใช้เวลาไป ห้าสิบแปดวินาทีทำได้
ปรบมือในความตั้งใจของน้องมาม่าด้วยนะครับทำสำเร็จแบบนี้ก็คว้าของรางวัลและก็บ้านกลับไปเป็นของตัวเองตามที่ฝันได้เลยครับ
มันไม่ง่ายนะมันเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมทั้งพ่อทั้งลูกก่อนจะมาถึงตรงนี้นะหนูอยากจะบอกอะไรพ่อบอกเลย
วันนี้ฝันของเราเป็นจริงแล้วนะ
เก่งมากลูก มีไม่อยู่บ้านแล้วมีมีบ้านของตัวเองแล้วลูกพ่อดีใจที่สุดเลยเนี่ย
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวช่วยกันนะครับทั้งพ่อทั้งลูกต่างคนต่างทำหน้าที่มีกำลังใจจากคุณครูนะครับแล้วก็คนที่อยู่นะรอบๆบริเวณอีกหลายหลายท่านมาถึงทางด้านนี้เพราะฉะนั้นหนูก็ได้บ้านของหนูแล้วนะไม่ต้องอยู่ใต้สะพานแล้วนะแล้วก็จะได้มีความสุขมากๆมอบให้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้รับไปนะฮะหนึ่งแสนสี่หมื่นนะฮะนี่คือพลังนะทำความดีนะไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆสามท่านนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งยินดีด้วยนะครับก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านนะไม่ว่าครอบครัวท่านกำลังประสบสิ่งใดนะหรือว่ารู้จักนะฮะครอบครัวใดก็แนะนำมายังรายการได้นะครับพระรหัสศุกร์นะฮะปัญญาปันสุขนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ เรื่องที่เจอ ให้มันผ่านไป ชีวิตใหม่ ความหวังใหม่ จะ เริ่มอีกครั้ง แสงเรืองรองเริ่มจะส่องฟ้า เป็นสัญญาให้เรามีหวัง ชีวิตใหม่ที่เปี่ยมพลัง จะลุกขึ้น และจะยัดยืนต่อไป
แม่คนนี้ทำทุกอย่างเพื่อเลี้ยงลูกแฝดรักลูกแฝดแค่ไหนครับ
ที่สุดค่ะ
นะ
แต่แฝดคู่นี้ไม่เหมือนกัน
คนหนึ่งไม่มีอะไรอีกคนหนึ่งหมอบอกว่า
ค่ะ น้องสมองฝ่อค่ะ รับไม่ได้ลูกคงไม่เป็นนะคะ
รักษาไปทีละปีทีละปี
ค่ะ ค่ะขายที่ขายบ้านค่ะ
หมดตัว
อยากให้ลูกหายค่ะ
แล้วมันดีขึ้นไหม
ก็เหมือนเดิมค่ะ
แล้วแม่ทำไง
ซื้อยามาใส่กระติกน้ำนะคะก็เรียกพี่กิ๊กมากินฆ่าตัวตายไปเลยค่ะ
แต่ความรักที่มีต่อลูกช่วยดึงสติกลับมา
แม่มารู้ตัวตอนไหนเอ่ย
เสียงเรียกของลูกค่ะเข้า
เออเข้ามา
ลูกมองเห็นหน้าลูกเสียใจอะค่ะก็บอกลูกว่าแม่จะไม่ทำอีกแล้วยังไงเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ
โอ้